นี่แต่ก่อนดาราทุกคนจะต้องมีกระเป๋าแบบเครื่องสำอางแบบนี้เนี่ยทั้งชายและหญิงนี่
แล้วแล้วของแม่อะ
แม่ไม่มี
แม่ไม่ไม่คิดจะมีเลยเหรอ
มีไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากซื้อเท่าไหร่ก็เดี๋ยวหันซ้ายก็หยิบของเพื่อนหันขวาก็หยิบ
เห็นแบบนี้ครับแม่ มันทำให้เรานึกถึงอาชีพเป็นนักแสดงมาอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแบบนะเราความหลังมันก็เข้ามาเหมือนกันนะ มันรู้สึกมีคุณค่านะ
ความรู้สึกดีมากเลยเหมือนกับมันเก่าๆกลับมา
เก่าแค่ไหน
เก่าที่ขนาดกูเล่นมาเนี่ย
เป็นอาชีพที่ทำให้มีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างถูกไหมคะ
โดยที่ไม่ต้องมีมรดกพ่อแม่เลย
นี่ แล้วถ้ามรดกมีเอาไหม
เอา
วันนี้ค่ะเรามาที่หอภาพยนตร์ใครเคยมาบ้างคะ แล้วไม่เคยมาเหรอคะ
เคยค่ะ
นี่วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งที่สองของ
เราเราหลายเราหลายครั้ง
เอาหลายครั้งแล้ว
ได้มาประทับอะไรไว้ด้วย
ประทับอะไรอ่ะ
มือ
อ่า
มาดูมาดูรุ่นประวัติศาสตร์
เพราะว่าเราจะต้องเป็นรุ่นต่อไปที่ประทับเหมือนกัน
แล้วกระเป๋าแต่งหน้าใบแรกในชีวิตก็มามอบให้หอภาพยนตร์นี้กับรางวัล
อาติ๋วมอบอะไรคะ
อาติ๋วก็มอบกระเป๋าแต่งหน้าค่ะ
แม่กระเป๋าแต่งหน้าแม่ล่ะ
แม่จำไม่ได้แล้ว
แม่ยืมของนี้แหละ
เขาเลยไม่มีอะไรจะมอบเดี๋ยวเราเข้าไปว่าเราจะหนึ่งเราจะตามหากระเป๋าเจอไหมสองประทับมือประทับเท้า ยังอยู่ดีหรือเปล่าอยู่ไหนจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการประทับรุ่นต่อไปดีไหมคะ
จะดีไหม
No รุ่นนี้รุ่น Netflix
อันนี้เราแบบเหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนอ่ะเขาก็จะมีทั้งฉากอะไรแบบนี้แหละอันตอนนี้เราอยู่กับคุณอุ้ยจะพาเราทัวร์
ตรงนี้คือเมืองมายาครับ เมืองจำลองที่เราทำมาให้เห็นประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ อาคารแต่ละหลังจะเป็นอาคารที่เป็นแลนด์มาร์ค
ของภาพยนตร์ต่างๆ
ภาพยนตร์ที่นี่โสมเนี่ยจะเป็นร้านหนังคำมอง ซึ่งโทมัสเอดิสันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะฉายหนัง ตอนที่หนังยังไม่ขึ้นจอครับ ต้องดูในตู้ไม้ทีละคน Hotel Script เนี่ยเป็นโรงแรมแห่งแรกที่มีนักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสที่คิดภาพยนตร์ขึ้นมาคือพี่น้องลูเมียร์
อ๋อ อันนี้ของโลกเลย
โรงถ่ายอันนี้เป็นโรงถ่ายแห่งแรกที่ถ่ายหนังแบบมีเสียงได้ในประเทศไทย สร้างโดยพี่น้องตระกูลวสุวัฒน์สมัยรัชกาลที่ เจ็ด นะครับ
รถไฟอะไร
รถไฟครับซึ่งรถไฟไทยครับเป็นหน่วยงานแรกของไทยที่ถ่ายหนังกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินท่านดูแลกิจการกรมรถไฟหลวงสมัยรัชกาลที่ หก แล้วสนใจในหนังข่าวท่านก็เลยตั้งหน่วยงานชื่อว่ากองภาพยนตร์เผยแผ่ข่าว เพื่อให้ประชาชนรู้ว่ามีข้อมูลข่าวสารอะไรเกิดขึ้นบ้างในประเทศ
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทย เส้นทางศตวรรษภาพยนตร์ไทย ตรงนี้เป็น slate หลายคนอาจจะงง slate มันคืออะไร slate คืออะไรคะแม่แม่
เนี่ยคือ
slate คืออะไรเนี่ย
เขาจะจดเลยว่านี่หนังเรื่องอะไร
ซีนอะไร take อะไร cut อะไร
take ที่เท่าไหร่นะ
cut ที่เท่าไหร่
cut ที่เท่าไหร่
เพื่อเวลาตัดต่อ
หนังในตำนาน
เงิน
เงินเงิน
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ชื่อเรื่อง แต่หมาย
หนังหน้า
ทุกอันจะมีเขียนว่าเงินทองเพชร
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่เก่ามาก
สิริมงคล
ปีสี่หนึ่ง
สองอะไรสี่หนึ่ง
สองสามสี่หนึ่ง
เออเอออึกอึก
นี่คือของจริงเลยนะ ไม่ได้ว่ามาทำเลียนแบบค่ะจะเห็นว่าเหมือนมีแปะทองก็คือเหมือนตั้งแต่แบบบวงสรวงใครใครแม่ใครอ่ะ
แก้ว
นี่นี่มีพี่ไหมมีพี่
พี่เปียกอรัญญาถ้ามีพี่เปียกน่าจะน่ามีสิเพราะตำแหน่งเดียวกันนางเอก
คือตอนนี้กูงงมากว่ายังไงเนี่ยเราไม่ใช่สายหนังไงในชีวิตเราเล่นหนังอยู่เรื่องเดียว
คือเรื่อง
หยุดโลกเพื่อเธอผมหยุดเล่นเรื่องเดียว
จริงเหรอคะ
จริงๆของพรพจน์เพราะนั้นพวกนี้วิจารณ์ไม่ได้แต่ว่าเขาบอกถ้าไม่มีใครไม่มีอะไรก็ไม่มีเขานางเอกงงมาก
ก็ฉันเป็นนางเอกแค่คน
อันนี้คือโถงเกียรติยศนะครับจะรำลึกถึงบุคคลสำคัญในวงการภาพยนตร์ ซึ่งเราจะเน้นไปที่คุณรัฐเปสตันยีเป็นหลักท่านเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลจากต่างประเทศเป็นคนแรกรวมไปถึงพยายามผลักดันให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนี่ยเป็นรูปแบบของอุตสาหกรรมได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐแล้วก็สู้เพื่อหนังไทยจนลมหายใจสุดท้ายในชีวิตเลยนะครับ
อะไรนี่คืออะไร
อะไร
เป็นฉาก เรื่องสวรรค์มืดนะครับของคุณรัฐเปสตันยีซึ่งคุณสุเทพวงศ์กำแพงแสดงนะครับอันนี้เป็นฉากที่อยู่นอกบ้านก็คือเป็นประตูหน้าบ้านในฉากเนี้ยก็คือเอาวิทยุที่ไม่มีเครื่องไปตั้งไว้ในบ้านแล้วนางเอกจะมาเปิดฟังแต่ด้วยความที่วิทยุไม่มีเครื่องตัวเองก็เลยร้องเพลงจีบนางเอกจากนอกบ้านเหมือนกับเพลงเปิดอยู่
เป็นยังไงคะในบ้าน
ไม่ได้กินอะไรเลย
เขาเจอรอยมือรอยเท้าของเขา
เจอฝ่ามือฝ่าเท้าโอ้ยโอ้แสดงว่าเรามาพร้อมเรามาด้วยกัน
สามศูนย์
อันนี้ของแม่อี
อันนี้คือกี่ปีแล้วคะกี่ปี
สามศูนย์
สามสิบแปด
สามสิบแปดปีเพื่อนว่าตอนนี้เท้ากับมือเพื่อนอ้วนกว่าตอนนี้
รอยมือนี่คือครั้งแรกนะ
ครั้งแรกตอนแรกไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ ย้ายมา แล้วก็เราก็มาประทับกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
นี่แม่เรื่องนี้แม่เล่นนี่
ไหนอ่ะ
วันลีวันลีสมฤดีนุ่มอำพันธ์
อ่ะเนี่ยอันนี้
แม่เล่นเป็นครู
เป็นครู
อาอีเจอแล้วถ้วยรางวัลสิงโตทะเลที่ได้มอบ
ดวงใจเขาได้อะ
นี่นี่
มอบให้หอภาพยนตร์
มอบให้หอ รางวัลสิงโต
นี่ไงมีรูป
อันนี้อาอีทเหรอคะ
นี่อาอี
รูปนี้หน้าเหมือนป้าแมวจะรู้วันเลย
ใช่ไหม
หน้าเข้ม
ใช่ใช่ใช่
นี่แล้วก็หน้าเรียวด้วยตอน
เหรอ
อ้าว
หน้าเล็กดีอ่ะหน้าเล็ก
มันเกือบจะดีอยู่
เรียวอ่ะ
พิมพ์ดีของป๋าสออัศนาจินดาค่ะป๋าใช้พิมพ์บทพิมพ์อะไรออกมาเนี่ยสนิทกับป๋ามากค่ะเพราะป๋าน่ารักมากป๋าคิดถึงนะคะ
อันนี้เราจำลองเป็นห้องที่จำลองบรรยากาศตอน pre-production ของในห้องอ่ะได้รับบริจาคจากบริษัทต่างๆมาจริงๆอันนี้คือของคุณลุงเชิดใช่ไหมคะเป็นหนังสือเรื่องเพื่อนแพงอันนี้มันก็ไม่ทันเป็นกล้องที่สมัยก่อนใช้จริงๆถูกไหมคะ
นี่แต่ก่อนดาราทุกคนจะต้องมีกระเป๋าแบบเครื่องสำอางแบบนี้เนี่ยทั้งชายและหญิงนี่
แล้วแล้วของแม่
แม่ไม่มี
แม่ใช้ใช้กระเป๋าแต่งหน้าอาอี
แม่ใส่ถุงก๊อบแก๊ปไม่มีกระเป๋าแบบนี้เหมือนคนอื่นแม่ไม่ไม่คิดจะมีเลยเหรอ
มีไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากซื้อเท่าไหร่ก็เดี๋ยวหันซ้ายก็หยิบของเพื่อนหันขวาก็หยิบ ราง dolly ค่ะ
ยังไงมันคืออะไร
เขาใช้สำหรับกล้องอยู่บนนี้แล้วก็ภาพจะเลื่อนไปจะมีคนเข็น
ถ้า dolly ราง dolly ที่ไม่ดีกล้องจะยืดแล้วก็กึกคือแบบว่ารางไม่เรียบ
เนี่ยฟิล์มฟิล์มหนัง
อันนี้คือน้ำเครื่องน้ำยาเพื่อทำซับไตเติลครับตัดต่อจะอยู่ทางด้านนู้นโต๊ะ
แต่ต่อทางนู้นคือถ้าเสียเยอะเขาก็เสียเงินเยอะเพราะมันแพงนะคะ
นี่แผลเก่าแผลเก่าอันนี้ฟิล์มแผลเก่าจริงไหมคะคุณอุ้ย
เฉพาะกระป๋องตัวฟิล์มเอาไปเก็บในห้องเย็นครับ
พลอยทะเลนี่พ่อก็เล่นโอ้โหใครเคยดูเรื่องอะไรบ้างจำได้ไหมคะ นี่เวลามาซื้อตั๋วเราก็สิบบาทนี่เห็นป่ะสิบบาทแล้วก็แผนผังโรงภาพยนตร์ตะวันออกรามาปกติเราก็เข้าเน็ตเนาะอันนี้อพอลโลสิบเจ็ดไม่ใช่ยานอวกาศนะโรงภาพยนตร์นี่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยไม่สมัยก่อนเป็นแบบนี้จ้า นี่อันนี้คือเหมือนโรงหนังเมื่อก่อนเป็นแบบนี้เหรอคะ
อันนี้จำลองมาครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำให้เหมือนโรงหนังเก่าขนาดนั้นแต่ว่าเราได้รับบริจาคเก้าอี้เก่าจากโรงหนังที่ปิดไปแล้วครับ
เฮ้ยเป็นเป็นเก้าอี้ที่สูงมาก แต่อันที่สูงจริงสูงแบบ อุ้ยอันนี้คืออะไรคะ
เราตั้งชื่อว่าดาวค้างฟ้าครับ
อ๋อ
โยเจอตัวเองยังไม่ใช่นี่ใส่หมวกนี่ใช่ป่ะ
นี่พี่หมิวลลิตาแม่ จำตัวเองไม่ได้ อันนี้มีอันนี้คือจุดอีกจุดหนึ่งที่เขามาประทับมือประทับเท้าเป็นอันนี้เรียกว่าลานดาราไหนคะไหนคะอยู่ตรงไหนคะ
นี่ยืนยืนประจำจุด
โอ้เอาเท้าทาบ น้าออฟน้าออฟพงษ์พัฒน์
ออฟพงษ์พัฒน์
น้าออฟพงษ์
ทำไมมือเขา
เออทำไมมือเขาลึกล้ำอย่างเงี้ยล่ะเออนี่นี่คุณพ่อดิฉัน
ยาแม่คุณคุณคุณสอปองใช่ไหมคะ
ต้องเขียนชื่อจริงชื่อแสดงชื่อเขียนทุกชื่อเลยกลัวกลัวไม่เต็มแผ่น
มือเล็กกว่าพ่อเยอะเลย
เห็นของพ่อป่ะ
นี่ไงคะ
เห็นแบบนี้ครับแม่ มันทำให้เรานึกถึงอาชีพเป็นนักแสดงมาอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแบบนะเราความหลังมันก็เข้ามาเหมือนกันนะแล้วก็นึกถึงบรรยากาศที่ตอนที่เราอยู่ในกองถ่ายมันรู้สึกมีคุณค่านะ
ความรู้สึกดีมากเลยเหมือนกับมันเก่าๆกลับมา
เก่าแค่ไหน
เก่าที่ขนาดกูเล่นมาเนี่ย
ชัดเจน
มีความสุขที่สุดมีความสุขที่สุด
เป็นอาชีพที่ทำให้มีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างถูกไหมคะ
ไม่ต้องมีมรดกพ่อแม่เลย
นี่แล้วถ้ามรดกมีเอาไหม
เอา
ร้านค้าที่ของมีของที่ระลึกเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะซื้ออะไรติดไม้ติดมือไปเป็นที่ระลึกก็ได้ก็มาที่นี่ แขกค่ะเพิ่งตามมา
เพิ่งตามมาค่ะ
กระเป๋าแต่งหน้าที่อีทเคยมอบให้หอภาพยนตร์
เนี่ยใบเนี้ยใช้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสาม
ใช้จนถึง
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พอกลับมาเล่นทีวีอ่ะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าพอเป็นทีวีเขามีช่างแต่งหน้าให้
พี่ใส่ต่างหูใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่ก็สมัยก่อนไงเล่นเรื่อง
อันนี้ของของก็จริงเหรอคะ
สมัยก่อนเขาต้องตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยตอนเล่นเรื่องทุ่งเศรษฐีเล่นเป็นน้องเพชรราชวราชอ่ะ พี่ทันสมัยคุณเพชรราชวราชค่ะเล่นเป็นน้องสาวใช่
ทำภาพยนตร์คือเป็นบทภาพยนตร์ของคุณลุงเชิดทรงศรี ซึ่งก็มอบให้ทางหอภาพยนตร์ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่แบบไม่ได้สร้างทางหอภาพยนตร์ก็เลยเหมือนจำลองอะให้เห็นว่าจะมาเป็นหนังเรื่องนึงอะขั้นตอนกระบวนการมันเป็นยังไง อันนี้เขาบอกว่าเป็นการขอทุนสร้างภาพยนตร์เรามาขอทุนกันดีกว่า
หนูมาสมัคร
สมัครเป็น
มาสมัคร
นักแสดง
เป็นนักแสดงแล้วพี่คนเนี้ยเขาบอกว่าให้หนูแสดงให้เขาดูก่อน หนูก็เลยบอกว่าพี่ขาพี่ช่วยแสดงให้หนูดูก่อนได้ไหมคะพี่คนนี้ค่ะพี่เสื้อลายดอกอะค่ะ
พี่กำลังเป็นคนที่วิเคราะห์พิจารณาวิเคราะห์พิจารณา
อะไรเนี่ย
เขาจะทำผมพี่ขานี่มันงานเหมานะคะอย่าอู้ค่ะ
การสร้างหนังสร้างละครเนี่ยต้องมีขั้นตอนพวกนี้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบอะมันจะอยู่บนโต๊ะบนอะไรพวกนี้
แม่บ้านนางเอกบ้านนางเอก
จะมานะ
ไหนๆเราก็มาถึงฉากจริงแล้ว เราจะมีนักแสดงรุ่นใหญ่ จะแสดงให้ดูว่าบรรยากาศนั้นเป็นไงเชิญชมเลยค่ะ
โหน้องโย พี่อะ
งอน
อย่างเงี้ย
ต้องใจเย็นๆหน่อย
โอเค
นะใจเย็นนะ แต่ดูเหงื่อออกเยอะเลยนะ ร้อนเลยน้องโย
ร้อนก็
ร้อนมาก
ร้อนก็ก็รอพี่นานอ่ะ หายไปไหนมาตั้งนาน
ไม่ น่าน่ะร้องแต่สาวยันแก่ใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่ฉากเมื่อก่อนเหมือนอยู่โรงถ่ายร่วมพัฒนาเลย
นี่
ที่โรงถ่าย
ก้อยเล่นอาญารักกับพี่เนี่ยฉากแบบนี้เหมือนกันนะ
ใช่เมื่อก่อนเขาเล่นเป็นลูกสาวดิฉันใช่
เดี๋ยวนี้ยังเป็นลูกสาวอาจารย์
ทำไมทันไม่รู้
เมื่อก่อนน่ะวิ่งเล่นอยู่ในช่องสามน้องแคมาแม่ ก็เป็นฉากแบบนี้เหมือนกัน
แล้วม่านหน้าต่างก็จะเป็นแบบเนี้ย
ดูแล้วคิดถึงความหลังสิค่ะ
ใช่มึงพูดกับใคร
อันนี้เป็นฉาก green screen green screen หมายถึงว่า ข้างหลังจะเปลี่ยนเป็นฉากอะไรก็ได้แล้วแต่เรา นักแสดงพร้อมเข้าฉากแล้วอ่ะแม่นับ
ห้าสี่
หนีออกไปจากบ้านทำไมหนีจากกูใช่ไหม
ใช่
อ้าวจริงเหรอได้แค่นี้เหรอ
หนูเขาตบหนูคนนี้แล้วหนูหันตัวจมูกหนูจะหักนะจ๊ะ
ก็อย่างนี้คือหัดสู้ไงฮะ
หันสู้
เราไปด้วยกันดีกว่า
ไม่เอาละอย่างเงี้ยหัวเงี้ยใช้ไม่ได้
จบแล้วพยายามหาอยู่ยังไม่รู้เลยเราได้อะไรจากเมื่อกี้ แต่ว่าแบบสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเออ green screen มันเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วเวลา green screen ห้ามใส่เสื้อเขียวนะ เพราะมันจะทะลุไปเลย รำลึกความหลัง
รำลึกความหลังมาก บางอย่างลืมไปแล้วนะไอ้เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มาเห็นได้นึกออกว่าเราเคยร่วมงานกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยมานะเป็นครั้งแรกนะที่มาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเดินออกไปสักสองสามชั่วโมงมันจะมีอะไรให้ดู
เหรอคะ
นี่ปรากฏ
มีมีทั้งวัน
มีเยอะ
เป็นความรู้เยอะมาก
เราก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจที่แบบว่าเออมีคนมาเก็บรวบรวมให้เราดูในที่เดียว
มาดูแล้วเป็นกำลังใจให้คนที่ทำนะ
มาดูหนังฟรีก็ได้นะคะ ถือว่ามาดูหนังฟรีด้วยอ่ะ
จริงๆแล้วได้ความรู้กลับ
มันไม่ได้หนังเก่าด้วยนะ บางทีก็มีหนัง
หนังใหม่ หนังเก่า หนังไทย หนังเทศ หนังเยอะแยะมากหนังที่หาดูที่ไหนไม่ได้ก็มีที่นี่นะคะก็มามาดูกันได้ที่หอภาพยนตร์ตรงนี้ก็คือตรงศาลายา
ได้
ศาลายา
สะอ่า
พุทธมณฑลสาย
สายห้า
มาไม่ยากค่ะมาไม่ยาก
อยากจะพาเออบุตรหลานมาหรือว่าจะลงลงโรงเรียนติดต่อมาก็คือมาได้ติดต่อมาแล้วก็ลงทะเบียนด้านหน้า ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาท ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น เปิดทุกวัน
ยกเว้นวันจันทร์
อ๋อยกเว้นวันจันทร์ก็มากันได้ใกล้ๆริมถนนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story